สวัสดีค่ะท่านผู้ชม FC ป้าทิพย์ Channel นะคะ มาที่วัด ธรรมวงศารามค่ะ มาหาแนวทางนะถ่ายบรรยากาศ สถานที่วัดนะคะ ให้ท่านผู้ชมได้ชมนะคะสวยงามมากนะคะ บริเวณวัดนะคะ วังพญานาคเป็นวังพญานาคค่ะ สวยมากค่ะน่ามาเที่ยวนะคะ น่ามาขอมาชมบารมีค่ะ ค่ะ สวยมากเลยค่ะ ให้ท่านผู้ชมได้ชมค่ะ ทิพย์ Channel พา มาชมนะคะ ค่ะหน้า ให้เสร็จซะก่อนเสร็จแล้วโอ้สวยมากเลยท่านผู้ชมค่ะ ค่ะ นี่ หลักกิโลนะคะ ดูที่หลักกิโลนะคะ ค่ะสวยงามมากโอ้หลักกิโลใหญ่มากเลยค่ะมาฮอดแล้วเด้อวังนาคาวัดป่าธรรมวงศาราม แดนศิลป์ถิ่นนาคานะคะ แดนศิลป์ถิ่นนาคาค่ะ หลักกิโลนะคะค่ะ มาฮอดแล้วเด้อวังนาคาวัดป่าธรรมวงศาราม ค่ะ ก็มาดูนะคะป้าทิพย์ Channel พาท่านผู้ชมมาดูมาชมนะคะ หลักกิโลใหญ่มากเลยค่ะท่าน ค่ะ แดนศิลป์ถิ่นนาคานะคะ ค่ะ ท่านผู้ชมค่ะ มีโอกาสก็มาเที่ยวมาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ ค่ะถ้ามีโอกาสดีๆท่านผู้ชมก็มาได้นะคะ ค่ะให้สร้างเสร็จก่อนนะคะ ค่ะ วัดป่าธรรมวงศารามค่ะเป็นวัดป่า พระธาตุเจดีย์นะคะ ศรีสนมชัยวรมันค่ะ พระธาตุเจดีย์ศรีสนมชัยวรมันค่ะ ค่ะมาดูด้านนี้นะคะ วัดป่าธรรมวงศารามนะคะหลักกิโล114นะคะ ค่ะ หลักกิโล114ค่ะ รั้วนะคะสวยงามมาก ค่ะรอบๆ ก็มาดู นะคะ ป้าทิพย์ Channel ค่ะ พระธาตุเจดีย์ศรีวรมัน ไม่ใช่ พระธาตุเจดีย์ศรีสนมชัยวรมัน วัดป่าธรรมวงศาราม นะคะบ้านสำโรงตำบลแคนอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์นะคะ ค่ะ
ตอนนั้นเด้อท่านเป็นที่ปลายนิ้วชี้ของปู่อินนคราชนะจ๊ะ
เรา ย่า ป้าทิพย์นะคะป้าทิพย์ Channel จะมา
ปึ๊บมาแล้วมาแล้ว
ขอโชคนะคะ ไปฝาก FC นะคะ จะหมุนวงล้อนะคะเสี่ยงทายตัวเลข
ตรงนี้นะจ๊ะท่านผู้ชม
ที่อยู่ในมือย่าโสมานะคะ
81นะจ๊ะท่านผู้ชม 81เพราะว่าอยู่ตรงปลายนิ้วชี้ของปู่อินนคราชนะจ๊ะ
โสมา ก็ดีนะคะ ที่
81นะจ๊ะท่านผู้ชม
อยู่ตรงมือนะคะถ้าหากว่าเลขตรงไหน
81 นะเดี๋ยวจะขออีกตัวหนึ่งเนาะเดี๋ยวจะขอปู่ 3 ตัวนะจ๊ะไปโยก็จะเริ่มหมุนวงล้อนะจ๊ะ81
อยู่ตรงนิ้ว ก็แสดงว่าเป็นเลขตัวนั้นนะคะ ท่านผู้ชมเห็นไหมคะมา ป้าทิพย์จะขอแนวทาง3ตัวนะคะขอตัวที่1ก่อนนะคะ
นาคราชนะจ๊ะท่านผู้ชม
ค่ะ หมุนก่อนค่ะ จ้าโสมาค่ะ หมุนจะทำการหมุนนะคะ ท่านผู้ชมค่ะ ป้าทิพย์จะขอแนวทางหมุนถ้าอยู่ตรงไหนก็ เอา3ครั้งค่ะเอาตัวที่1ก่อนนะคะ หยุดอยู่ตรงไหน
813
1นะคะ
813
ท่านผู้ชมเห็นไหมคะหยุดอยู่ตรง1 นะคะนะเห็นไหมคะโอ้ย
318 นะจ๊ะท่านผู้ชม ที่ปู่อินนคราชน่าจะได้ให้3 ตัวนะจ๊ะท่านผู้ชม813หรือ
นี่ อยู่ตรง0นะคะนั่นน่ะตรง 0นะคะ
381นะจ๊ะท่านผู้ชมเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมนะจ๊ะ
ชี้อยู่ตรง0นะคะอยู่ตรง0 นะคะ
ไปขอแม่ย่าโสมาเลข2 ตัวเนาะจะท่านผู้ชมว่าแม่ย่า
ค่ะ 0ค่ะ ตัวที่1คือ0ต่อไปป้าทิพย์จะขอตัวที่2นะคะ
ตัวไหนนะจ๊ะ ไป
จะขอตัวที่2ค่ะ ค่ะตัวนี้นะคะนี่ ได้แล้วนะคะนี่ ตัวที่1นะคะต่อไปหมุนตัวที่2ขอตัวที่2นะคะป้าทิพย์จะขอตัวที่2ค่ะ อ้าว4นะคะเอา4นะคะเป็น204นะคะ ต่อไปป้าทิพย์จะขอนี่เลข4นะคะ นี่ ต่อไปจะขอตัวที่3ค่ะ อยู่ตรงกับเลข8เลข7นะคะนะ เลข7ค่ะตัวที่3 047ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ก็ได้แนวทางแล้วนี่ ค่ะตัวที่3คือเลข7ค่ะ ได้047ค่ะ ค่ะได้ฝากแนวทางกับ จากย่า โสมานะคะค่ะ ท่านผู้ชมก็นำไป พิจารณาดูนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ต่อไปป้าทิพย์ก็จะไปขอแนวทางกับปู่องค์ปู่ต่อนะคะ ปู่อิน อินนาคราชนะคะ จะไปขอปู่อินนาคราช เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมขอแนวทางจากปู่อินนาคราชนะคะ มันจะมีวงล้ออยู่ตรงมือนะคะอยู่ ตรงนิ้วชี้เมื่อไหร่ก็ แสดงว่าตัวนั้นนะคะ จะขอสามตัวนะคะ จะตรงกันไหมกับขอย่าเมื่อกี้นี้ย่าโสมานะคะ
ชม 8 8มาอีกแล้ว
ค่ะ ค่ะ
8นะจ๊ะท่านผู้ชมเลข8เด้อจ้ะพี่น้องเลข สองตัวนะจ๊ะเดี๋ยวจะขออีกตัวหนึ่งเนาะ
ตอนนี้ป้าทิพย์นะคะ จะขอ ปู่นะคะ ขอปู่สองตัวค่ะ ขอสองตัวนะคะ จากปู่ อินนาคราชนะคะป้าทิพย์จะขอสองตัวนะคะ
0
สองครั้งเท่านั้นนะคะ ค่ะท่านผู้ชมค่ะ
0สำหรับเลข
ช่วยมาลุ้นกันนะคะป้าทิพย์จะหมุนวงล้อนะคะ
0
สองตัวเท่านั้นนะคะป้าทิพย์ขอสองตัวค่ะ ตัวที่หนึ่งนะคะ ดูท่านผู้ชมจะอยู่ที่เลขอะไรคะ ก็มาดูช่วยกันนะคะ อยู่ที่วงล้อนะคะ จะอยู่ ที่เลขอะไรนะคะ มาดูนะคะ มาลุ้นนะคะ อ้าวหยุดที่เลขหนึ่งค่ะ ท่านผู้ชมค่ะ อยู่ที่ตัวที่หนึ่งหยุดที่เลขหนึ่ง ต่อไปตัวที่สองนะคะ ครั้งที่สองนะคะ ก็ หมุนป้าทิพย์จะหมุนวงล้ออีกนะคะ ครั้งที่สองค่ะป้าทิพย์ขอสองครั้งสองตัวเท่านั้นสองท้ายลอตเตอรี่สองตัวนะคะ ค่ะ ได้หนึ่งแล้วครั้งที่หนึ่งนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ นี่ ตรงนิ้วชี้นะคะ นี่เลขหนึ่งนะคะนี่อยู่ตรงนี้ มาดูครั้งที่สองนะคะ ตัวที่สองป้าทิพย์ขอสองตัวค่ะ มาดูนะคะ ครั้งที่สองนะคะ จะอยู่ที่เลขอะไรนะคะ ช่วยดู นะคะ ปู่อินนาคราช ค่ะ จะหยุดดูที่เลขอะไรนะคะ ช่วยกันลุ้นช่วยกันดูนะคะ ค่ะ เอา ทำไมมาหยุดอยู่ที่เลขหนึ่งอีกล่ะ ค่ะ ท่านผู้ชมค่ะ ขอสองตัว มาหยุดอยู่ที่เลขหนึ่งอีกค่ะ ปู่ อินนาคราช ให้11นะคะท่านผู้ชมค่ะเนี่ย ตัวที่สองก็หนึ่งอีกนะคะ ตัวแรกก็หนึ่งตัวที่สองก็หนึ่ง ค่ะ ก็ได้แนวทางแล้วนะคะ ท่านผู้ชม ค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ท่านผู้ชมค่ะ ค่ะป้าทิพย์ Channel ค่ะ ก็พาท่านผู้ชมมาขอ แนวทางจากวัด วัด ป่าธรรมวงศารามนะคะ ใช่ไหม วัดป่าธรรมวงศารามค่ะ ค่ะ ตรงนี้เป็น พระธาตุ เจดีย์ บรรจุนะคะ อัฐิ พระบรม <coughs> สารีริกธาตุ พระพุทธเจ้าที่อัญเชิญมาจากอินเดียนะคะ ท่านผู้ชมคะ ค่ะ น่าศักดิ์สิทธิ์น่าท่องมาชมไปมาเที่ยวมากค่ะ คราวนี้ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงก่อสร้างนะคะ ก่อสร้างยังไม่เสร็จเรียบร้อยดีนะคะ ค่ะ โอ้ถ้าเสร็จแล้วสวยงามมากๆเลยค่ะ ท่านผู้ชมค่ะ ค่ะ ค่ะ มา เสริมดวงเสริมบารมีน่านับถือมากค่ะ ถ้าเสร็จแล้วสวยงามมากๆเลยค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ นี่ขนาดยังไม่เสร็จนะคะ ค่ะ <coughs> โอ้พระอาจารย์ ไม่เห็นหน้าท่านค่ะ สวยงามมากค่ะ ท่านผู้ชมค่ะ ดูที่วัดป้ายวัดนะ ทางเข้านะคะป้ายทางเข้าค่ะ สวยมากเลยค่ะ ทางเข้าวัดนะคะ ประตู ค่ะ ค่ะ สวยมากสวยมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ FC ป้าทิพย์ Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ป้าทิพย์ Channel จะพาท่านผู้ชม มาชม นะคะ วัด ป่า นะคะที่ วัดป่าธรรมวงศานะคะ ที่ อำเภอ ขึ้นอำเภอรัต สนมหรือ ครับ รัตนบุรีนะคะ น่าเที่ยวน่าท่องเที่ยวมากนะคะ แล้วก็ศักดิ์สิทธิ์นะคะ เนี่ยเป็นวังพญานาคนะคะ เป็นวังพญานาคค่ะท่านผู้ชมค่ะ ป้าทิพย์ Channel พามาตาม นี่ เป็นคำบูชานะคะ คำบูชาเจ้าปู่พญานาค พญานาคาธิบดีศรีสุโธนะคะ ท่านผู้ชม ค่ะ แล้วก็มาดู นะคะ อันนี้เป็นคำขอขมา พระรัตนตรัยนะคะ คำขอขมาพระรัตนตรัยค่ะ เราต้อง ขอขมาก่อนแล้วค่อยมาบูชา กลุ่ม คาถาบูชาพญานาคนะคะอันนั้นปู่ศรีสุโธ อันนี้ พญา บูชาย่าพญานาคิ นีศรีปทุมมาค่ะ นะคะ เจ้าปู่ พญานาคาธิบดีศรีสุโธนะคะ ก็มาดูนะคะ อันนี้ ต่อไปก็มาดู ท้าวเวสสุวรรณโนนะคะ ท้าวเวสสุวรรณโนนะคะ อันนี้องค์ศิวลีนะคะ คำบูชา พระศิวลีนะคะ ท่านผู้ชมมองเห็นไหมคะ คำบูชาพระศิวลีค่ะ โอ้ สุนัขนะคะเยอะ ค่ะ ก็ท้าวเวสนะคะ ซ้ายขวา ท้าวเวสสุวรรณโนนะคะ ชมบรรยากาศรอบๆก่อนนะคะท่านผู้ชม แล้วค่อยไป ขอโชคขอลาภค่ะ กำลังก่อสร้างนะคะ กำลังตอนนี้อยู่ใน และ ช่วงที่ก่อสร้างนะคะอันนี้ ก่อสร้างศาลา ทางนี้นะคะด้านนี้ค่ะ แล้วก็จะพาท่านผู้ชมไปดู สร้างพญานาคก็ยังไม่ เสร็จทุก นั่นนะคะก็ไป เสร็จเป็นบางส่วนนะคะ อันนี้ก็จะพาท่านผู้ชม ไปตามแนวทางทางนู้นนะคะ นี่นะคะ ศาลาใหญ่กว้างขวางนะคะ บริเวณรอบๆกว้างขวางสถานที่น่าชมมากนะคะ ท่านผู้ชมค่ะ ค่ะ เดี๋ยวป้าทิพย์ Channel จะพาท่านไป ดูรอบๆนะคะ บริเวณรอบๆน่าชมน่า ค่ะ ตอนนี้ขณะนี้ฝนกำลังตกพรำๆนะคะ ฝนตกพรำๆตกรินนะคะฝนตกรินฝนตกพรำๆนะคะ ตอนนั้นตกแรงตกนั่นอยู่ตอนนี้มันซาลง ตกรินนะคะตอนนี้ตกรินตกพรำๆ น่ามาเที่ยวมากนะคะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ กุฏิพระธรรมค่ะ สวยนะคะก่อสร้างสวยงามมากนะคะ เป็นวังพญานาค ค่ะ ป้าทิพย์ Channel จะพาท่านผู้ชม นะคะไปชม สถานที่ รอบๆว่ามีอะไรบ้างนะคะ ในบริเวณนี้นะคะ กำลังก่อสร้างสวยงามมาก นะคะ เจดีย์ ท่านผู้ชมค่ะ สูงตระหง่านเลยทีเดียวค่ะ ถูกเจดีย์ค่ะ โอ้โห ที่เจ้าอาวาสก็อยู่ตรงนั้นนะคะ แล้วก็ท้าวเวสนะคะองค์ใหญ่ นะคะอยู่หน้า กุฏิเจ้าอาวาสค่ะ ป้าทิพย์ก็จะพาท่านผู้ชมไปเดินชมนะคะ รอบๆค่ะ ฝนตกพรำๆเขียดร้อง เสียงเขียดร้องท่านผู้ชมได้ยินไหมคะ FC ได้ยินไหมคะ ค่ะ ค่ะ นะคะนี่พญานาคยังไม่เสร็จนะคะ ทางนี้นะคะ สร้างยังไม่ทาสียังไม่เก็บรายละเอียดนะคะ เป็นโอ้โหบ่อน้ำ น่าดูน่าชมมากค่ะ กำลังสร้างค่ะ ยังไม่เสร็จนะคะ ตอนนี้ ค่ะกำลังก่อสร้าง